ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจริงๆตั้งแต่เช้ามืดจนถึงกลางคืนแล้วแหละตั้งแต่กลางคืนละมันมีน้ำป่าไหลหลากครับเข้าท่วมพื้นที่ที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยานะครับโดยเฉพาะจุดนี้ฮะโอ้เป็นข่าวดังเลยก็คือหอพักหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา
ค่ะ
ทำให้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าช่วงตี 2ถึงตี 4เนี่ยฝนตกหนักเป็นอย่างมากทำให้มีปริมาณน้ำสะสมแล้วก็ไหลนะครับตามมาที่ห้วยนาป่อยครับเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณซอยมหาจุฬาแล้วก็ซอยทางเข้าหอพักคำวิชัยบริเวณตรงข้ามมหาวิทยาลัยพะเยาซึ่งขณะนี้มวลน้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะ
ค่ะ
และมวลน้ำก็จะไหลสู่กวานพะเยานั่นเองทีนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าโอ้โหความเสียหายมันเร็วมากคุณผู้ชมดูว่าพอน้ำป่าจากตรงเนี้ยแล้วพอเข้าพะเยาปุ๊บอะ ปรากฏชาวบ้านเขาจอดรถแล้วมันเป็นช่วงที่คนเขาหลับกันหมดอะพี่เป๊กจอดรถยนต์รถจักรยานยนต์เขาบอกว่ามีรถจักรยานยนต์เสียหายหลายร้อยคันรถยนต์หลายสิบคันรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนของนิสิตที่พักอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ต่ำเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายมีหอพักเสียหายทั้งหมด50แห่งบ้านเรือนชาวบ้านหลายสิบหลังคาเรือนรับความเสียหายรวมถึงน้ำมาไวมากที่สำคัญประโยคสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะชาวบ้านบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเลย
อืม
ทำให้ไม่สามารถขนของหนีน้ำได้ทันนะฮะเนี่ยดูฮะรถหลายคันตอนนี้ไปเข้าอู่ฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้มีคำถามหนึ่งหลายคนก็ถามบอกเดี๋ยวนี้คนไทยชอบซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเพราะราคามันถูก
ค่ะ ค่ะ
และเวลาพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้รถยนต์ไฟฟ้านี่กระทบหนักนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
ขณะเดียวกันศูนย์ปฏิบัติการมหาวิทยาลัยพะเยาจิตอาสาครับก็บอกว่าตอนนี้เบื้องต้นมีนิสิตเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบเนี่ย300 คนตอนนี้ก็เดินทางเข้าพักศูนย์พักพิงชั่วคราว19 คนที่เหลือก็กระจายไปพักตามหอพักของเพื่อนนิสิตของมหาวิทยาลัยพะเยาในเวลานี้นะครับผม
ค่ะเบื้องต้นนะคะรองศาสตราจารย์ดร.สุภกรนะคะท่านเป็นอธิบดีมหาวิทยาลัยพะเยานะคะกล่าวว่าม.พะเยาเนี่ยได้ใช้อาคารเก่าด้านหน้านะคะซึ่งเป็นของตำรวจในพื้นที่เนี่ยเป็นศูนย์พักพิงให้กับน้องๆนักศึกษาก่อนนะคะรวมทั้งได้มีการประสานงานเรื่องอาหารนะคะให้นักศึกษาได้รับประทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะล่าสุดนะคะก็ได้สั่งการให้นักศึกษาทุกรายนะคะที่อยู่บริเวณน้ำท่วมเนี่ยออกมาจากพื้นที่ของม.พะเยาให้หมดนะคะเพราะว่าเกรงจะเกิดอันตรายนะคะทั้งนี้ได้รับข้อมูลว่านักศึกษาบางรายเนี่ยคุณตุ๋ยคะ
ครับ ครับ
ตั้งตัวไม่ทันเลยหนีตายค่ะ
ใช่
บางคนเนี่ยก็ไม่ได้คว้าอะไรเลยนะบางคนก็คว้าอะไรทันนิดๆหน่อยๆบางคนมาตัวเปล่าเลยรองเท้าไม่มีนะ
คือพูดง่ายๆว่าคือแต่งชุดนอนเลยอ่ะพี่เป๊กเราใช้คำนี้เลยก็ได้ฮะ
ใช่ค่ะน้องบางคนเนี่ยหลังจากที่ภาพข่าวที่เราไปเจอบอกยังณตอนน้ำท่วมติดอยู่บนหลังคาก็มีนะคะ
ถูกต้อง
ก็อาจารย์เนี่ยก็ได้เร่งรีบนะคะลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง